สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตามที่ได้คุยกันไว้นะคะว่าเราจะมาดูตั๊กแตนที่ออกมาเป็นตัวแล้วจากคลิปเดิมที่เราทำไว้นะคะ เราจะมาดูกันเลยค่ะว่าเขาจะเป็นยังไงค่ะ อันนี้นะคะคือเราจะทำเป็นกล่องอนุบาลเขานะคะ ซึ่งกล่องเนี้ยเขายังไม่คลอดเป็นตัวและก็ตัวเล็กบ้าง เราจะมาดูว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะ เราก็เปิดดูเลยนะคะนี่เลยค่ะ จ๊ะเอ๋ เต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ออกเป็นตัวแล้ว ตัวเล็กน่ารักเลยค่ะ เยอะด้วย เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะ เราจะเปิดเยอะไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราก็กลัวมันออกเหมือนกัน ไปดูเลยค่ะ อันนี้คือตัวเล็กๆเขานะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ น่ารักมาก เขาจะกินยากนะคะ เขาเลี้ยงง่ายมากเลย คือแทบไม่ต้องลงทุนอะไรเลยค่ะ คือซื้อไข่มาแค่ครั้งเดียวเองนะคะ เขาก็จะออกให้เราเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็จะดูพัฒนาการของเขาไปเรื่อยๆเลยนะคะว่าเขาจะเป็นยังไง อันนี้คือไข่เขานะคะ ไข่เขาค่ะ รู้สึกว่าเขาจะค่อยๆออกมาทีละตัวละตัวนะคะ แล้วเขาก็ประมาณว่าจะมีขาวๆที่มันอยู่ตรงกระบะเหมือนเขาคลอดออกมาแล้ว เขาก็จะเป็นในลักษณะนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เหมือนกับคลอดออกมาแล้ว ไข่ก็จะเป็นขาวๆอย่างเงี้ย เป็นเปลือกไข่เขาค่ะ ไอ้ที่คลอดออกมาก็มีนะคะ นี่นะคะ ตอนคลอดออกมาใหม่ๆนะคะ ตัวเขาจะเป็นสีขาวๆ แต่พอออกมาสักพักตัวเขาจะเป็นสีดำค่ะ คือน้องเยอะมากค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ นี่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 ค่ะ นี่ค่ะ มาดูเลยค่ะ ตัวที่เขาออกมาใหม่ๆนะคะ ตัวเขาจะเป็นสีประมาณนี้ค่ะ สีขาวๆเนี่ยค่ะ นี่เลยกำลังมุดออกมาเลย น่ารักจังเลยค่ะ ดูนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ แล้วเราก็เห็นตัวเขาแล้วนะคะ เขาจะออกมาทีละตัวละตัวละตัวให้เราลุ้นเลยนะคะ คือเขาน่ารักค่ะ เต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ตั๊กแตนตัวเล็กนะคะ เยอะมาก เดี๋ยวจะรอดูตอนที่เขาฟักไข่ออกมานะคะ ออกมาจากไข่เลยค่ะ แต่เราจะเจอปัญหานะคะ เราเก็บหนีมด มดก็ยังพยายามที่จะขึ้น เอาแค่ คิดว่าตัวไหนรอดก็รอด ตัวไหนไม่รอดก็ แล้วแต่ ยถากรรมเลยค่ะ เพราะเรา ทำดีที่สุดแล้ว ดูเห็นไหมคะเพื่อนๆ เราจะจับให้ดูนะคะว่า เนี่ยค่ะ ตัวขาวๆแบบเนี้ย นี่เลยอะค่ะ เขามุดออกมาเป็นยังไง สวยเยอะมากๆเลยค่ะ ค่ะ ทีพอเราอนุบาลเขาเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะทำที่อยู่ใหม่ให้เขานะคะ ให้เขาจะเริ่มโต เราต้องหาแหล่งที่พักใหม่ให้เขาค่ะ เราจะไว้แบบนี้ไม่ได้ คือเขาคับแคบ เพราะว่าตอนนี้เขายังเล็กอยู่ เราต้องไว้แบบนี้ไปก่อนนะคะ แล้วค่อยจับแยกค่ะ ค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราก็ จะ ให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวอีกสัก 2-3 วันเราจะอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ